ไม่ว่าท่านจะเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือประสบเหตุเพลิงไหม้หรือเจ็บป่วยฉุกเฉินจาก สาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลพร้อมจะดูแลท่าน 24 ชั่วโมงครับ
ถ้าพูดนึงมาก่อนนะว่าจะ หน่วยงานอื่นลงมาถึงพื้นที่มันก็กินเวลาไล่นาทีเรื่ออาจจะเป็นชั่วโมง
ถ้าพามา รพ.สต.เราก็ไม่ได้มีรถ refer
รอนานถึงคัดเจยไป
ถูกไปเองมันเนี่ยแต่เด็กกันเนาะ ถูกไปเองมันจะรู้ท่าทางเรามันสร้างไปทำเร็วเลยนี่ให้รู้โทษก็ไม่ติดโทษก็ไม่มา
เนื่องจากตำบลหนองทะเลอยู่ห่างจากโรงพยาบาลกระบี่เมื่อประชาชนเกิดความเจ็บป่วยฉุกเฉินขึ้นจะมีทางเลือกสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินคือทางเลือกที่1ที่จะต้องรอรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลกระบี่และมูลนิธิต่างๆซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองกระบี่ที่จะมารับซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางเพื่อมารับผู้ป่วยและใช้เวลาอีกเท่าตัวเพื่อนำส่งโรงพยาบาลหรือทางเลือกที่2คือญาติหรือผู้พบเห็นนำส่งโรงพยาบาลเองแต่อาจไม่ได้รับการปฐมพยาบาลอย่างทันท่วงทีและอาจมีการยกหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผิดวิธีซึ่งจะเป็นอันตรายและซ้ำเติมแก่ผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างมากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลได้รับทราบถึงสภาพปัญหานี้เป็นอย่างดีจึงมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้เนื่องจากเป็นปัญหาที่คุกคามต่อชีวิตและความมั่นคงของประชาชนในพื้นที่ประกอบกับตำบลหนองทะเลยังเป็นพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวและเป็นที่ตั้งของโรงแรมระดับ 5 ดาวต่างๆอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและภาพลักษณ์อันดีของจังหวัดกระบี่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลจึงได้ริเริ่มจัดตั้งระบบการแพทย์ฉุกเฉินขึ้นภายใต้รูปแบบพนักงานดับเพลิงฉุกเฉินการแพทย์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลใช้หลักการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบมาแก้ปัญหาใช้การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลมาเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการโดยการฝึกอบรมและพัฒนาพนักงานดับเพลิงทั้งหมดให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นทำให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านั่นคือห่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและห่านการแพทย์ฉุกเฉินโดยใช้อัตรากำลังเท่าเดิมและมีการนำแอปพลิเคชันเทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่มาเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการทำให้เพิ่มความรวดเร็วและความแม่นยำในการเข้าถึงและสามารถวางแผนการปฐมพยาบาลได้ตั้งแต่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุมีการบริหารจัดการเวลาการปฏิบัติงานของพนักงานเพื่อให้บริการประชาชนได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุดทั้งในภาวะปกติและในยามเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติและยังมีการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเล ใช้หลักการบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดีมาใช้ในการดำเนินงานโดยการยึดถือระเบียบกฎหมายในการปฏิบัติงานยึดถือหลักคุณธรรมในการปฏิบัติงานให้ความสำคัญกับความโปร่งใสมีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลหนองทะเลในทุกขั้นตอนบุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการให้บริการตามภารกิจที่ตนเองรับผิดชอบและมุ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นอยู่เสมอโดยยึดหลักความประหยัดและความคุ้มค่าความท้าทายของโครงการนวัตกรรมนี้คือผลของการปฏิบัติงานหมายถึงความอยู่รอดปลอดภัยหมายถึงชีวิตผู้รับบริการและจะต้องใช้ความรวดเร็วในการปฏิบัติงานต้องมีความเป็นมืออาชีพต้องมีการตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ทราบเวลาที่ปฏิบัติงานที่แน่นอนและที่สำคัญต้องลงมือปฏิบัติงานจริงภายใต้มาตรฐานการปฏิบัติงานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลได้สร้างภาคีเครือข่ายในการปฏิบัติงานเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและแก้ปัญหาการเข้าถึงระบบทางการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลหนองทะเลโดยมีภาคีหลากหลายในส่วนของภาครัฐเช่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่โรงพยาบาลกระบี่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคเอกชนเช่นบริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนและบริษัทเจียนวานิชการขนส่งจำกัดโรงพยาบาลวัฒนแพทย์อ่าวนางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดและภาคประชาชนเช่นอสมและอาสาสมัครฉุกเฉินทางการแพทย์ในระดับหมู่บ้านครอบคลุมพื้นที่ประชาชนในตำบลหนองทะเลทั้งหมดและพื้นที่ใกล้เคียงบางส่วนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมมีมาตรฐานทันต่อเหตุการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุดทั้งในภาวะปกติและเมื่อเกิดภัยพิบัติประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจากภาวะอาการฉุกเฉินอุบัติเหตุและสาธารณภัยในพื้นที่ควบคู่อย่างเป็นระบบซึ่งจะได้รับบริการในการรักษาชีวิตอย่างทันเวลาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนตามสิทธิ์ยูเซฟอย่างทันเวลาและลดอัตราของความพิการเจ็บป่วยเสียชีวิตจากภาวะฉุกเฉินลดการสูญเสียต้นทุนทางด้านเศรษฐกิจและสังคมทั้งยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและโอกาสให้กับภาคธุรกิจท่องเที่ยวสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนตำบลหนองทะเลเกิดภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทำให้ประสิทธิภาพระบบการแพทย์ฉุกเฉินในตำบลหนองทะเลเพิ่มมากขึ้นจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการแจ้งเหตุฉุกเฉินการช่วยฟื้นคืนชีพของเครือข่ายอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ในพื้นที่
คือตอนนั้นตั้งครรภ์ได้9 เดือนค่ะ แล้วก็ปวดท้องคลอดมากพนักงานกู้ภัยช่วยทำคลอดค่ะวันนั้น พอใจมากค่ะการบริการ
ประสบอุบัติเหตุในสนามบอลโดยการน็อกไปเลยครับ มีกู้ชีพของอบต.หนองทะเลครับมาปั๊มหัวใจทำงานเร็วมากดีมากเลยครับ
การประสานงานก็โอเค
สะดวกขึ้นค่ะ
ชาวบ้านก็ดีใจ
สุดยอดเลย ปีนี้ผ่านเลยเนี่ย ปีนี้
โครงการนวัตกรรมพนักงานดับเพลิงฉุกเฉินการแพทย์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลมีความยั่งยืนอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นนวัตกรรมที่ใช้หลักการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล โดยการเพิ่มศักยภาพด้วยการฝึกอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการให้บริการประชาชน และยังมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งโครงการนวัตกรรมยังทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายหนึ่งที่จะทำให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่วางไว้ และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลยังได้บรรจุโครงการการแพทย์ฉุกเฉินไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลครอบคลุมห้วงระยะเวลาของแผนพัฒนาทั้งหมด มีงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานปลัดเป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน และมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรมต่อไป โดยจะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การมีเครือข่ายภาคีที่เข้มแข็งโดยประชาชนมีส่วนร่วมทำให้เกิดความยั่งยืนในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ต่อไปในอนาคต เพราะประชาชนคือเจ้าขององค์กรร่วมกัน การมีชีวิตอยู่รอดคือความต้องการขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนพึงมีและต้องการ แต่การเจ็บป่วยฉุกเฉินและอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยไม่คาดฝัน แม้ระมัดระวังมากแล้วก็ตาม การเข้าช่วยชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บให้เร็วที่สุด การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกต้องเหมาะสมและรวดเร็ว ณ จุดเกิดเหตุก่อนถึงโรงพยาบาล สามารถช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้น ไม่ว่าผู้ป่วยจะอยู่ที่ไหน เกิดเหตุเวลาใด และในสถานการณ์ใด เราจะต้องเข้าถึงจุดเกิดเหตุ และเข้าถึงผู้ป่วยให้เร็วที่สุด เพราะเวลาแต่ละวินาทีที่ผ่านไปหมายถึงชีวิต